สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่สกลนครครับ อำเภอสว่างแดนดิน วันนี้จะพามาอัปเดต กบที่เลี้ยงไว้นะครับ ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเขาจะมีลักษณะยังไง หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมา นานพอสมควรแล้วครับ มาดูกัน นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังให้หัวอาหารอยู่นะครับ แต่จะจาก ให้สองครั้งต่อวันมาเป็นหนึ่งครั้งต่อวันให้ครั้งเดียว หัวอาหารที่ใช้ก็เป็นหัวอาหารปลาดุก เม็ดใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ากบโตแล้ว มาดูกันครับ นี่นะครับ เขาก็จะอยู่ในน้ำแบบนี้ พอเราเขาได้อาหารมีมีอาหารที่เป็นเหยื่อลอยขึ้นมาแบบนี้เขาจะขึ้นมากิน แบบนี้เลยครับ เคยให้อาหาร เป็นหัวอาหารปลานิลนะครับ มาทดลองให้กินอยู่พักหนึ่ง ปรากฏว่ากบมีการเจริญเติบโตได้ช้ามากครับ กบเล็กนี่แทบจะไม่โตเลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น หัวอาหารปลาดุก กบก็ โตเร็วขึ้น เพราะในหัวอาหารปลาดุกนั้นจะมีสารอาหารมากกว่าหัวอาหารปลานิลนะครับ ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง แต่ถ้าจะให้ดีเป็นหัวอาหารกบเลยยิ่งดีครับ กบจะเจริญเติบโตได้ดีมาก นี่นะครับดูเลย กบที่นี่จะแข็งแรงเพราะว่าเลี้ยงในกระชังที่มีน้ำนะครับ ในน้ำก็จะมีปลาดุก เป็นการกำจัดเศษอาหารน้ำก็จะได้ไม่เน่า ผมก็จะเติมน้ำลงคลองไส้ไก่เรื่อยๆ นี่ครับ สังเกตได้ว่าหน้าหนาวเนี้ยกบมันจะ เริ่มมีตุ่ม เพราะว่ามันเจริญเติบโตเต็มที่ตุ่มมันจะขึ้นมาแบบให้เห็นเลยนะครับ อยู่บนหลังมัน โตขนาดนี้ก็สามารถคัดแยกเพศได้แล้ว แต่ตอนนี้ผมยังไม่แยกนะครับ นี่เลยเขาจะขึ้นมากินแบบนี้ กบ เขาจะสะสมไขมัน ซึ่งกบหน้าหนาวนี่จะอร่อยกว่าหน้าอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันจะมัน อร่อย นี่ครับ นี่ครับ ให้เลยแบบนี้เลย เขาจะขึ้นมากิน กบค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงครับ ไม่ไม่เป็นโรคเลย เป็นก็น้อย จับออกคัดแยกไปก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเล็กกัน เดี๋ยวเราไปดูกระชังเล็กกันครับ นี่คือกระชังเล็กที่อยู่ติดติดกัน ซึ่งเคยให้หัวอาหารปลานิลไป ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ตอนแรก แต่ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นแล้ว ไปดูอีกกระชังครับ นี่เลยครับ เขาจะ ลงมุดอยู่ใต้แผ่นโฟมลังโฟมนะฮะ นี่เลย เขาจะหลบอยู่ เดี๋ยวพอถึงเวลากินมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ นี่นะฮะ นี่เลย นี่เลย เป็นแหล่งอาหารชั้นดีเลยครับ นี่เลย เนี่ยเริ่มร้องออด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 แหละ ถ้าเขากินอิ่ม แล้วค่อยมาติดตามกันนะครับ